ไม่เพียงแต่บ้านเรือนของชาวบ้านเท่านั้นนะคะที่ได้รับความเสียหายจากเหตุโกดังพลุระเบิดในตำบลมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสแต่ว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้มีโรงเรียนได้รับความเสียหายถึง4แห่งด้วยกันนะคะโดยเฉพาะที่โรงเรียนบ้านมูโนะค่ะซึ่งขณะนี้ในทางโรงเรียนนั้นอยู่ระหว่างการเร่งซ่อมแซมอาคารเรียนนะคะรวมถึงในส่วนของพื้นที่ต่างๆที่ได้รับความเสียหายเพื่อกลับมาใช้งานโดยเร็วที่สุดค่ะ แม้เหตุโกดังพลุระเบิดในตำบลมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสจะผ่านพ้นมานานกว่า 2 เดือนแล้วนะคะแต่ว่าจนถึงขณะนี้เด็กๆนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ของโรงเรียนบ้านมูโนะยังต้องอาศัยใต้ถุนหอพักนักเรียนเป็นห้องเรียนชั่วคราวนะคะแม้ว่าบางวันนั้นจะมีอากาศร้อนหรือว่าฝนตกค่ะ โดยอาคารเรียนชั่วคราว 6 ห้องเรียนนี้เกิดขึ้นจากเงินบริจาคของผู้ใจบุญที่ร่วมกันบริจาคให้โรงเรียนที่ได้รับความเสียหายจากแรงอัดของระเบิดนะคะโดยเฉพาะอาคารเรียนสำหรับชั้นอนุบาลและห้องทดลองวิทยาศาสตร์ที่เสียหายอย่างหนักค่ะซึ่งทุกวันนี้ยังต้องการให้เป็นพื้นที่อันตรายนะคะส่งผลให้ต้องย้ายเด็กเล็กมาเรียนในห้องเรียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาและมัธยมศึกษาแทนและรุ่นพี่ก็ต้องเสียสละไปเรียนในห้องเรียนชั่วคราวแทนน้องๆเด็กเล็กๆค่ะ
เพราะว่าเมื่ออาคารเรียนนี้หยุดใช้ถาวร ห้องเรียนเราจะหายไปทั้งหมด6ห้องเรียน ทีนี้พอห้องเรียนพี่ๆก็ต้องสละให้กับน้อง เราต้องให้น้องๆเข้าเรียนในห้องเรียนที่พร้อมก่อนแล้ว เราต่อเติมมาเพิ่มมาอีก6ห้อง โดยใช้งบบริจาคนี่คือต้องขอขอบคุณ ผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านจริงๆ
คนงานเร่งมือซ่อมฝ้าเพดานและหลังคาของอาคารเรียนเฉลิมพระเกียรติและในอาคารอเนกประสงค์ที่เสียหายอย่างหนักนะคะโดยหลังการประเมินของเจ้าหน้าที่โยธาธิการพบว่าโครงสร้างนั้นยังคงแข็งแรงทำให้ทางโรงเรียนเร่งซ่อมแซมเฉพาะในส่วนของหลังคาและฝ้าเพดานเพื่อเปิดใช้งานให้ได้โดยเร็วที่สุดนะคะเพราะว่าอาคารหลังนี้เดิมเคยใช้เป็นสถานที่ทำกิจกรรมส่งเสริมจริยธรรมร่วมกันของเด็กๆทุกวันค่ะ
อาคารอเนกประสงค์นี้ก็คือคิดว่าน่าจะเป็นที่ที่หนึ่งที่เราสามารถ ถ้าเราสามารถปรับปรุงซ่อมแซมได้อย่างน้อยเด็กก็ได้ใช้ตรงนี้จนกว่าอาคารเรียนใหม่เราจะได้รับการอนุมัติแล้วก็สร้างแล้วเสร็จ2ปีงบประมาณ
ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านมูโนะยังบอกอีกนะคะว่าขณะนี้ทางโรงเรียนได้รับงบประมาณเพื่อก่อสร้างอาคาร 4 ชั้นซึ่งคาดว่าจะใช้เวลาประมาณ 3 ปีซึ่งเชื่อว่าจะแก้ปัญหาห้องเรียนไม่เพียงพอได้ในอนาคตนะคะ ทั้งนี้โรงเรียนบ้านมูโนะนั้นมีนักเรียนประมาณ 910 คนค่ะมีบุคลากรครูกว่า 60 คนนะคะซึ่งเป็นโรงเรียนขยายโอกาสที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้โดยตรงอย่างไรก็ตามจากการประเมินจิตใจเกี่ยวกับภาวะความเสี่ยงในการเป็นโรคซึมเศร้าของเด็กๆและครูของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพบว่าผ่านมากว่า 2 เดือนสภาพจิตใจของเด็กและครูดีขึ้นมากค่ะ ทั้งนี้จากข้อมูลของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนราธิวาสพบนะคะว่าโรงเรียนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุระเบิดในครั้งนี้มี 4 แห่งด้วยกันนะคะโดยได้ช่วยเหลือนักเรียนครูและบุคลากรทางการศึกษาที่ได้รับผลกระทบทั้งหมดแล้ว 505 คนเป็นเงินกว่า 580,000 บาทและช่วยเหลือสถานศึกษาเป็นเงินกว่า 1,400,000 บาทค่ะ นี่เป็นภาพบรรยากาศที่คนงานและก็ในส่วนของช่างนั้นอยู่ระหว่างการเร่งซ่อมแซมบริเวณอาคารอเนกประสงค์นะคะ ซึ่งโดยปกติแล้วบริเวณนี้จะถูกใช้ในการทำกิจกรรมร่วมกันของเด็กๆทุกวัน แต่ว่าผ่านมา 2 เดือนที่นี่ก็ไม่สามารถที่จะใช้งานได้นะคะ และนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดค่ะที่โรงเรียนบ้านมูโนะในจังหวัดนราธิวาสค่ะ